ขอโทษที่วันนี้ฉันพูดผิดไปบางคำ วันนี้แอดมินมา ทำคลิปให้กำลังใจหมอทวีศิลป์ฮะ ปากแตก หน้าหนาวแล้วนะครับหน้าหนาวแล้วอากาศกลับมาหนาวอีกครั้งแล้ว ปากแตกเลยเก็บปากไว้แตกหน้าหนาว ไอ้พวกด่าหมอทวีศิลป์นะครับ เก็บปากไว้แตกหน้าหนาวเถอะฮะ หมอทวีศิลป์พูด ผิดพลาดนะครับในเรื่องของการให้โหลดแอปหมอชนะ ไอ้พวก3นิ้วก็รอกระทืบอย่างเดียว นะฮะกูไม่ทำอะไรล่ะกูจะรอกระทืบอย่างเดียว นะรัฐบาลผิดพลาดอะไรกูจะรอกระทืบซ้ำอย่างเดียว นะครับก็ไม่เป็นไรครับ นะ หมอทวีศิลป์ก็ออกมาขอโทษบอกว่า สิ่งที่พูดไปนั้นมันก็ผิดพลาดกันได้นะครับก็ขอโทษก็น้อมรับ นะ ซึ่งหมอทวีศิลป์นั้นนะครับก็เป็นก็เรียกว่าหัวหอก ในการที่จะสื่อสารประชาสัมพันธ์ เกี่ยวกับเรื่องโควิดทำให้รัฐบาลนี่มีภาษีดีขึ้น แต่พอมีผิดพลาดปั๊บ ไอ้พวก3นิ้วก็ลุมกระทืบกันใหญ่ นะบอกโหลดมาทำไมแอปหมออะไรนะหมอชนะโหลดมาได้ยังไงคิดได้ยังไงว่าใครไม่โหลดต้องติดคุกวะ ด่ากันเข้าไป ด่ากันเข้าไปสารพัดจะด่า คนมันช่างด่านะลูกอีช่างด่า นะครับ ขอให้ได้ด่าเนี่ยมีความสุขขอให้ได้ชัง นะ ขอให้ได้ทำลายคนอื่นนะมีความสุข นะครับลูกอีช่างด่าลูกอีชังชาติพวกนี้ นะ คนเรานี่มันก็ผิดพลาดกันได้ นะครับมันก็ผิดพลาดกันได้หมอเขาก็ออกมายอมรับผิด แต่พอฝ่ายตัวเองผิดพลาดเนี่ยนะ พอเรือไหม้ เรือยอดไหม้นี่ไม่เคยพูดสักคำ พอน้องชาย ใต้โต๊ะไม่เคยพูดสักคำ นะคนพวกนี้มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ <laughs> ด่าแต่ฝ่ายตรงข้ามฝ่ายตัวเองทำอะไรแหมไม่เคยจะพูดถึง ไม่เคยจะพูดถึงไม่เคยจะแตะต้องเป็นใบ้ นะฮะ นะลูกอีช่างด่า อีลูกอีสามนิ้วช่างด่า นะ อ่ะ ก็เอาเป็นว่านะครับตอนนี้หมอทวีศิลป์ก็โดนบูลลี่เยอะนะฮะ เอาไป หมอชนะหมอชนะอย่างนั้นอย่างนี้แต่เราแพ้อย่างนั้นอย่างนี้นะครับโดนบูลลี่เยอะนะ ก็ขอเป็นกำลังใจ save หมอทวีศิลป์ นะครับแกทำดีแล้วฮะทำดีแล้วทำดีก็ต้องมี คนชื่นชมครับ นะ อะไรทำผิดพลาดก็ขออภัย ก็ให้อภัยกันครับคนไทยโอ้จะไปเอา นะคนไทยก็ต้อง สามัคคีกันครับ นะ อะไรที่ผิดพลาดก็ติชม แต่อันนี้เป็นหวังผลการบูลลี่ฮะ <laughs> บูลลี่หมอชนะ บูลลี่หมอทวีศิลป์ นะไอ้พวกนี้มันถนัดบูลลี่อยู่แล้วนะครับ บูลลี่คนอื่นเก่งนะ บูลลี่คนอื่นเก่ง ไอ้พวกชังชาติขี้บูลลี่ฮะ นอกจากจะบูลลี่แล้วมือยังไม่พายยังเอาตีนลาน้ำอีกครับคนพวกนี้ นะเนี่ยที่มันออกไปชุมนุมเนี่ยเคยด่าไหม ออกไปชุมนุมทำไมพอตัวเองชุมนุมบอกโอ้เป็นสิทธิเสรีภาพ เนี่ย นะคนพวกนี้เป็นแบบนี้ ฝ่ายตัวเองนี่ทำอะไรถูกต้องเสมอแหละ ออกมาชุมนุมออกมาอะไรพ่นสีพ่นถนนถูกต้องเสมอแหละ นะถูกต้องเสมอ พอฝ่ายคนอื่นบูลลี่หนักๆบูลลี่หนักๆ <laughs> นะครับ ความคิดมันมีแต่ความชังนะฮะ นะ อ่ะเป็นกำลังใจให้หมอครับ
ศรีพันวาภูเก็ตศรีพันวาภูเก็ต รีสอร์ทสุดหรูรีสอร์ท5ดาวโรงแรมของคนมีระดับรีสอร์ท ของคนรักสถาบันศรีพันวาศรีพันวาเท่านั้นพักแล้วมีความสบายใจพักแล้วมีความสุขพักแล้วมีความโอ้โหสบายใจมากๆศรีพันวาภูเก็ตเท่านั้น